ลูกค้าประจำนะครับมาใส่ตีนเป็ดเพราะว่าเวลาใส่ตะกร้าไปเนี่ยนานไปมันจะแอนนี้ไง แล้วเขาไม่มาทำตั้งแต่แรกตอนป้ายแดง ไอตัว มือเปิดกับไอหัวฉากเนี่ยมันอ้าออกนะครับมันต้องมาทำตั้งแต่ทีแรกไอตัวที่เป็นรอยเชื่อมที่ผมเชื่อมตามขอบกระบะเนี่ยผมดึงขึ้นมาให้นะเนี่ยปกติมันไม่เกี่ยวอะไรกับเราเนี่ยคือหน้าที่เราใส่ตีนเป็ดเราก็ต้องใส่ไปเลยแต่ว่าเราทำ พวก เพราะทำสีแต่ว่าอันนี้มันเป็นลูกค้าเราไงแล้วก็ทำให้ดึงตัวที่ว่ามัน ยุบขึ้นมา แล้วก็ไอตัวฉากเนี่ยเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่ ดูของเดิมเขา นี่ที่เขาทำมาเนี่ยของเราไม่ได้แหวกเยอะขนาดนี้ไง แล้วฉากไม่ตรงด้วย ดูบิดเบี้ยว ที่อู่ทำเนี่ยก็คือจะเสมอตัว เหล็กลายหรือว่าตีนเป็ดเนี่ยจะเสมอกับตัวนี้เลย เวลารูดหลังรูดตะกร้าอะไรมันก็ง่ายครับ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ย ควรมาทำตั้งแต่ป้ายแดงไงอย่างนี้ก็ถามว่าทำไหมทำได้ไหมก็ได้แต่ว่าตอนแรกเราแต่งก่อนไงหัวตัวฝาท้ายเนี่ยมันโค้งหรือว่ามันบิด ได้ตรงนี้ที่ยุบไปยุบไปตั้งเยอะเราตีดึงขึ้นมาให้นะครับ นี่ฉากก็เปลี่ยนให้ใหม่ ถ้าจะเอาตัวนี้ดูที่เขาทำมา เพราะว่าเราไม่ได้เจาะน็อตด้านบน ตรงนี้ครับเราเจาะ บนหัวฉากรูดหลังรูดตะกร้าอะไรก็ง่ายครับ กำลังทำให้อยู่นะครับเพราะว่า แก้ไขฝาท้ายไอ้ตัวด้านในเราก็เชื่อมไหมนะตรงที่มันอ้าออกนะครับ คนเป็นช่างนะครับแต่ละที่ความละเอียดเราก็ไม่เท่ากัน ถ้าใครอยากได้งานละเอียดสวยๆเนี่ยลองดูนะครับ นี่ แต่ว่าเป็นเหล็กต่อนะครับ ต่อแบบนี้ แล้วเราก็จะออกมาแต่งข้างนอกนะครับ ที่จริงเนี่ยเราจะใส่ตามฉากนี้เลยก็ได้แต่ว่าดูเขาที่มันทำมาไม่สวยไงแล้วก็ลดลูกค้าดังของเราด้วยนะครับเราก็เลยแก้ให้ใหม่หมดเลย เข้าแบบเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะออกมาเชื่อมด้านนอกนะครับแต่ว่าเราจะเชื่อมด้านใน ก็คือลากยาวเลยนะครับ เราจะไม่เชื่อมด้านนอกนะครับเราก็จะทาสี นอกในแต่เราค่อยยกขึ้นนะครับเก็บรายละเอียดด้านนอกก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปูตีนเป็ดหรือว่าใส่เหล็กลายนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับลูกค้าดามกระบะที่นี่ไปแล้วครับแล้วก็มีโอกาสว่างก็เลยแวะมาใส่ตีนเป็ดนะครับอย่างที่ผมบอกว่าไอตัวฉากกับตัวเหล็กลายเนี่ย มันจะเสมอกันแล้วเวลารูดลังรูดตะกร้าอะไรก็ง่ายนะครับแล้วก็เจาะรูตรงนี้นะครับเพื่อเปลี่ยนมือเปิดสามารถซ่อมแก้ไขบำรุงได้เลยที่เขาเชื่อมติดเนี่ยเกิดมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย แล้วไม่เจาะรูตรงเนี้ยมันจะแก้ไขตรงมือเปิดไม่ได้นะครับใครที่สนใจใช้บริการเนี่ยก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ถ้าถามว่าถ้าจะให้ดีให้เอารถมาตีราคาดีกว่า ถ้าจะให้ดีอ่ะให้เอารถเข้ามาวัดดีกว่าเพราะว่าไอ้ตัวฉากแต่ละที่ทำไม่เหมือนกัน จะดูให้ดูของเดิมเขานะครับนี่ ดูของเดิมเขาที่เราต้องเปลี่ยนเพราะว่าเราไม่ทำแบบนี้ไงอันนี้มันแบกเยอะไปแล้วไอ้ตัวที่เขาตัดเนี่ยมันไม่ตรง ก็เลยต้องเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับใครสนใจเนี่ยก็ถ้าเข้ามาสอบถามได้เคยลูกค้ามีลูกค้าหลายคนที่เข้ามาสอบถามแล้วจะให้เราตัดรอมันตัดรอไม่ได้เพราะว่าฉากบางคนก็ตัดอยู่แค่เนี้ยมันทำไม่เหมือนกันไงแต่ว่าเราทำเป็นฉากเต็มเส้นเลยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกจังหวัดเลยนะครับแล้วก็ทุกท่านที่มาใช้บริการอู่สาโรจน์ขอบคุณครับ